สวัสดีค่ะทุกๆคน มื้อนี้ฝนมา ส่องเห็ดกับพี่ไม้นะคะ มาดูกันนะคะว่าเราจะได้เห็ดไหมคะวันนี้ อย่างที่บอกค่ะเห็ดเริ่มวายแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปส่องเห็ดแล้วนะคะ อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย โอ้ย อันนี้เห็ดพริ้นนะคะ แต่ว่าเน่า เงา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  เสียดาย นี่ค่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว อันนี้คือเห็ดพรินซ์ นี่ ได้หนึ่งดอก อันนั้นยังเล็กอยู่อ่ะ โอ้ยอันนั้นเน่าไปแล้วก็มี เดี๋ยวไปหาต่อกันนะพี่น้อง แสดงว่าบริเวณนี้ต้องมี เจอหนึ่งดอกแล้วแสดงว่าก็ต้องมีอีก ต้องหาดูดีๆ โอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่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  นี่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  นี่ค่ะ นี่ก็แม่นนี่ เห็นไหมโอ้ยอันนี้โดนกินไปแล้วใช่ไหมเนี่ย เสียดาย หามึงกันเด้อพี่น้อง เอา นี่เจออีกหนึ่งดอกค่ะโอ้ โอ้ นี่ นี่ ปีที่แล้วมา พ้อเพิ่นตอนเพิ่นบานแล้วค่ะ รอบนี้มาโอเคได้แบบอ่อนๆหน่อย โอ้ นี่มาเจอเห็ดแครอทนะคะเนี่ย หญ้าอันนี้เขาสิสูงนะพี่น้องแทบสิแนมบ่เห็นเลย <laughs> แทบสิมองบ่เห็นเห็ด นี่ ได้เห็ดแครอทนะคะ โอเค โอ้นี่ไงเจออีก อุ้ย มันมีเห็ดแต่ว่า มาช้าอีกแล้วค่ะ มีเห็ดเพิ่งหวานด้วยเห็นรอย ไอสัตว์เอาไปกินนะคะ มันต้องหาเบิ่งดีๆนะคะพี่น้องเพราะว่า หญ้านี่เขาสูงจนแบบ โอ้เห็ดผีเบื่อนี่ นี่ไงมีเห็ดผึ้งหวาน กระรอก เอาไปกินแล้ว โอ้เฮ็ดได้สิแนมเห็นเห็ดแบบนี้ ยังไงถึงจะมองเห็นเห็ดคะเนี่ย ทุกคนคะ นี่ในที่สุดก็ได้มาเจอเห็ดปะการังวันนี้สวยเลย ช่อนี้สวยๆเลยค่ะนี่ สวยงามมากเลย เห็ดหวีค่ะ โคมทูธ ฟันหวี เห็ดฟันหวี สวยงามนะคะ อันนี้ช่อนี้แบบว่า สวยจริงอะไรจริงค่ะ เตรียมถุงไว้แล้ว ใส่ถุงแยก โอเคค่ะ ไปหาต่อกันเด้อ เบิ่งว่าป่านี่สิได้เห็ดหยังเนี่ย <laughs> Hi handsome เห็นแวบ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 นี่ โอ้เห็ดดินเฮาพี่น้องเห็ดไข่หนึ่งดอก เห็ดไข่หนึ่งดอก โอเค ทุกคนมันมีเห็ดคิงอ่ะ แต่เรามาช้าน่ะ Another king bolete อ๋อนี่เห็ดบลูวิดค่ะ เห็ดบลูวิด <laughs> ได้มาหนึ่งดอก เอาไปหมดเลย มาเจอน้องพิงค์ในป่าค่ะ แต่ว่า โอ้ย เพิ่นบ่แซ่บก็เลยบ่อยากเก็บเพิ่นไปค่ะ เนี่ย เขาก็จะออกรสขมๆเนาะ หรือว่าเอาไปก้อยบ่ฮู้พี่น้อง ขมคือจัง <laughs> เห็ดเผิ่งบ้านเฮานะ เห็ดยูคาน่ะนะ เหมือนเห็ดยูคาเลยอะขมเหมือนเห็ดยูคาเลยอะกินไปกินมาดอกก็แซ่บแต่ขาเขาจะออกขมๆค่ะ เนี่ยเอาเก็บไป อาจจะไม่อร่อย นี่ เห็ดแครอท นี่เจออีก อันนี้คือ <laughs> เก็บไปหว่านได้พี่น้องอันนี้ ดูสวยเห็ดแครอท อันใดมันขึ้นข้างทางก็จะเอาไปหว่านน่ะนะ ไปโรยบ้านเรา นั่นแก่แล้ว เก็บไป เก็บไป เก็บไปโรยบ้านเรา Hi, darling แม่ เห็ดแครอทค่ะ อ่อนๆ อ่อนๆ เห็นขอนไม้พี่น้อง ถ้าเห็นขอนไม้ เผื่อมีเห็ดเอกคอมโทสน่ะ มีไหม เดี๋ยวไปหาดูกันนะคะ โอ้ย พี่น้องว่าแล้วต้องมี แต่ก็ดูสิ มาไม่ทันอีกแล้วครับท่าน เห็ดผีเบื่อ โอ้ย เสียดาย แครอทค่ะ Gonna go in here. โอ้ย อันนี้คือเห็ดบูวิดนะคะ เนี่ย แต่สีเขาอาจจะแบบเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย เพราะเขาเริ่มแก่แล้วค่ะ เนี่ยแก่แล้ว ไม่เอา แต่รู้ว่าเป็นเห็ดบูวิด เห็ดละโงก เห็ดละโงก <laughs> เห็ดผีเบื่อเด้อค่ะนี่ เห็ดผีเบื่อ บ่แม่นเห็ดละโงกนะคะ เพราะว่าดูนี่ ดูจุดของนางค่ะ เห็ดแครอทเฒ่าค่ะ <laughs> เก็บไปโยนอยู่สนามหญ้าอยู่เฮือนเด้อค่ะ <laughs> เล็กนิดเดียว อันนี้คือแบบ <laughs> แก่แล้ว แก่แล้ว เสียดาย ใช่เห็ดแครอทไหมเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ โอ้ ทุกคนมาดูผลงานวันนี้นะคะ <laughs> อันนี้คือเก็บมาแบบว่าสิเอามาหว่านอยู่เฮือนเด้อพี่น้อง อันนี้ เห็ดแครอท เดี๋ยวเอามาปลูกที่บ้าน เดี๋ยวเอาไปปลูก เห็ดพวกเนี้ย เพราะว่าอยู่เฮือนเพิ่นบ่ทันได้มีค่ะ ส่วนมากเก็บมาก็เก็บเพิ่นมากินเห็ดแครอทนี่ก็ดี อันนี้ก็ไม่ค่อยอร่อยหรอกแต่ว่า เอามาปลูกที่บ้านเรา นี่ อันนี้ก็จะเอามาหว่านหลังบ้านนะคะ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นเห็ดพริ้น เดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้นะคะ แล้วก็ไปหาดูกันเอาเองนะคะ ก็เป็นเห็ดกินได้ค่ะ เนี่ยค่ะ มีอีกไหม โอ้ มีอีกด้วย อันนี้เป็นเห็ดบลูวิด สีม่วง เห็ดพริ้น นี่ก็พริ้น แครอท แคบโบ แล้วก็นี่ปะการังอยู่ในนี้นะคะ ตัวนี้จะเก็บไว้กินค่ะ ตัวเนี้ย <laughs> ตัวนี้สวยๆเนี่ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอาไปปลูกพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปหว่านกันเด้อ นี่ค่ะทุกคน <laughs> มันจะมาสาดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มีเห็ดหลายๆค่ะ เพิ่นเอามาลง เดี๋ยวเพิ่นจะเอามา นี่เลย ใส่ไปในนี้เลย ให้มันเกิดหลังบ้านเรานี่แหละ โอเคค่ะทุกคน ยังไงคลิปนี้ฝนขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวฝนจะกลบนะคะ เดี๋ยวจะเอาดินกลบ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย